Hidden Face หรือเล่ห์ร้อนซ่อนชู้ เป็นหนังอีโรติก mystery drama thriller ที่น่าสนใจมากๆครับ เรื่องย่อมันคือนางเอกมีปัญหากับพระเอก นางเอกเลยหนีไปที่หนึ่ง พระเอกเลยเอาผู้หญิงอีกคนมาอยู่ในบ้าน แต่ปรากฏว่าจริง ๆ แล้วนางเอกอ่ะแอบดูอยู่ในบ้านครับ เรื่องย่อแค่นี้แหละครับ โอ้โห มันเป็นหนังที่น่าสนใจมากๆครับ ต่อให้มันไม่มีฉากเลิฟซีน ผมก็สนใจหนังเรื่องนี้มากๆอยู่ดีครับ พอผมไปดูปุ๊บหนังเปิดมาจุดนี้ไม่ spoil นะครับ แค่หนังเปิดมานะครับ คือหนังเปิดมาด้วยการที่นางเอกอัดคลิปแล้วบอกลาพระเอกประมาณว่า ฉันจะไปอยู่ต่างประเทศนะ เธอไม่ต้องรอฉัน เราจบกันแค่นี้อะไรประมาณนี้ครับ และผมก็นึกย้อนไปชื่อเรื่องคือ เล่ห์ร้อนซ่อนชู้ มันซ่อนชู้ยังไงวะ ก็นางเอกเป็นคนบอกเลิกพระเอกเองเนี่ยก็แปลว่ามันเลิกกันแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นชู้กันยังไงว่ามันเลิกกันแล้วอ่ะ แล้วพอหนังผ่านไปสักระยะหนึ่งย้ำว่าไม่ spoil นะครับ หนังผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็มีฉากเลิฟซีน แล้วพอผมดูเลิฟซีนแล้วก็ เอ๊ะ อะไรวะ พอมันไปเริ่มอีกจุดหนึ่งแล้วทำไมมันต้องไปอีกจุดหนึ่งแล้วทำไมเลิฟซีนมันยาวกันจังเลยนะ แล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะหรือมันเป็นแค่หนังแบบอีโรติก service คนดูธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งหรือเปล่า ถ้ามีฉากเลิฟซีนซ้ำอีกครั้งเนี่ยผมคิดว่ามันใช่นะ มันเป็นแค่หนัง service ธรรมดานะ แล้วมันก็มีจริงๆครับฉากเลิฟซีนอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งที่ 2 ผมว่ามันจะซ้ำทำไมครับ คือครั้งแรกคุณก็เล่าไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเออตัวละครนี้มันมีความสัมพันธ์กันนะ คือการเล่าเลิฟซีนครั้งแรกคือแปลว่าตัวละคร 2 ตัวนี้คือมันรักกันอะไรประมาณนี้ครับ แล้วคือมันไม่ต้องมีครั้งต่อไปอีกแล้ว เพราะว่าครั้งต่อไปมันจะกลายเป็นความ service ธรรมดาแล้ว แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งหนังเริ่มเฉลยครับ และจุดเฉลยนี่แหละครับ โอ้โห มันทำให้ฉากเลิฟซีนทุกฉากนะครับ กลายเป็นฉากเล่าเรื่องทุกฉากเลยครับ จากผมคิดว่ามันเป็นคงเป็นหนังอีโรติก service ธรรมดากลายเป็นนี่แหละครับ หนังที่มันมีความเป็นศิลปะภาพยนตร์ครับ คือทุกฉากเลิฟซีนมันเล่าเรื่องครับ คือช่วงเฉลยมันจะมีหลายจุดเลยครับที่หนังสามารถใส่ฉากเลิฟซีนเข้าไปได้ แต่เหมือนหนังเขารู้ครับว่าถ้าใส่ฉากเลิฟซีนไปจุดนั้น มันจะเป็นฉากแค่ service ธรรมดา หนังเรื่องนี้ก็เลยไม่มีฉากเลิฟซีนที่มันไม่จำเป็นทุกๆเลิฟซีนในหนังเรื่องนี้จำเป็นทุกจุดครับ ไม่สามารถยกออกไปได้ครับ และนี่ครับคือตัวอย่างเลิฟซีนที่ดีครับ และพอหนังเฉลยปุ๊บหนังก็เปลี่ยนจังหวะจาก erotic mystery กลายเป็นหนัง thriller เต็มๆเลยครับ และช่วง thriller นี่แหละครับ คือหนังเรื่องนี้มันทำได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ โอ้โหหนัง thriller ของเกาหลีนี่มันรสจัดจริง ๆ ครับ คือหนังสร้าง suspense สร้างความกดดันให้ผมจริง ๆ ครับ ผมเป็นคนไม่ได้กลัวที่แคบนะครับ อยู่ที่แคบแล้วผมรู้สึกเฉยๆครับ แต่หนังเรื่องนี้ครับทำให้ผมกลัวที่แคบไประยะหนึ่งเลยครับ ระหว่างดูหนังคือโอ้โหมันอึดอัด มันหายใจไม่ออก มันกังวลกับชะตากรรมของตัวละครตัวละครหนึ่งครับ เป็นหนังที่ผมรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องครับ แล้วพอผ่านช่วง thriller ไปปุ๊บ เป็นช่วงองก์ที่ 3 ของหนังนะครับ โอ้โห หนังแม่งเต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจครับ คือหนังจะสร้างทางแยกแล้วสร้างไว้หลายทางครับ หนังแม่งสามารถไปได้หลายทางมากๆ แล้วแต่ละทางคือมันไม่น่าไว้วางใจไปทั้งหมดเลยครับ คือเราจะไม่รู้ความคิดตัวละครว่ามันจะเดินไปทางไหนครับ เอ๊ะ มันจะเดินไปทางที่โอ้โหสุดโต่งเลยหรือเปล่าวะ จะทำให้ชะตากรรมของตัวละครตัวนั้นมันแย่ไปเลยหรือเปล่า หรือว่าเจ้าของเรื่องที่สร้างเรื่องนี้มาจะเป็นคนโดนเอง หรือว่าไอคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่คนจะโดนเอง มันเป็นไปได้หมดเลยครับ มันไปได้หลายทางมากๆครับ แล้วพอผ่านจุดนี้หนังเลือกจะเดินไปทางทางหนึ่งแล้ว พอไปอีกฉากฉากหนึ่งมันก็มีทางแยกอีกแล้วครับ แล้วเราก็จะไม่ไว้ใจว่า เอ๊ะตัวละครตัวนี้มันจะทำอะไรหรือเปล่าวะ คือมันจะมีฉากฉากหนึ่งครับ มีตัวละครตัวละครหนึ่งสั่งให้อีกตัวละครตัวละครหนึ่งถอดเสื้อ คือประมาณว่าถอดเสื้อให้ฉันหน่อยซิ แล้วโอ้โหฉากนี้ก็เป็นฉากอีกฉากหนึ่งที่ไม่น่าไว้วางใจครับ คือมันเต็มไปด้วยอะไรแบบนี้ครับ ช่วง thriller ช่วงกดดัน ช่วงระทึกขวัญนี่มันทำได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ แล้วพอถึงซีนสุดท้ายหนังจบไปปึ้ง ผมนึกย้อนถึงตอนที่ผมคิดว่า เฮ้ย ตั้งชื่ออะไรของมึงวะเล่ห์ร้อนซ่อนชู้มันซ่อนชู้ยังไงวะ พอฉากจบเท่านั้นแหละครับ ผมปึ้ง ไอ้เชี่ย แม่ง ตั้งชื่อไทยโคตรดีเลยว่ะ ตั้งชื่อไทยโคตรจะร้ายกาจเลย ตั้งมาว่าเล่ห์ร้อนซ่อนชู้แม่งเล่ห์ร้อนซ่อนชู้จริงๆอ่ะโอ้โห ผมยกนิ้วให้กับคนที่ตั้งชื่อเลยครับทำผมหน้าหักเลยครับ ช่วงแรกบอกมึงตั้งชื่อยังไงวะ ช่วงสุดท้ายเฮียแม่งตั้งชื่อได้สุดยอดจริงๆว่ะ แล้วนอกจากนั้นครับ นักแสดงทุกคนโอ้โหแม่งเล่นดีมากๆครับ แล้วสกอร์ของหนังเรื่องนี้โอ้โหแม่งบิ้วดีมากๆครับ โดยเฉพาะช่วงท้ายๆครับ ช่วง thriller ช่วงท้ายครับ มันบีบผมให้ผมทั้งกดดันทั้งไม่ไว้ใจครับ และมันก็เลยทำให้ผมให้คะแนนหนังเรื่อง Hidden Face Down ไว้ที่ 9 คะแนนครับทำได้ดีทั้งความอีโรติก mystery ดราม่า thriller ทำได้ดีหมดเลยครับ และนี่แหละครับ มันทำให้ผมที่เพิ่งออกมาจากโรงแวบเมื่อกี้ครับ ออกมาจากโรงปุ๊บ มานั่งถ่ายคลิปเลยครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปกลางสัปดาห์แล้ว แต่โอ้โห ดูหนังเรื่องนี้แล้วมันทนไม่ไหว มันคันปาก มันอยากจะเมาส์อะครับ วันที่ลงคลิปผมคิดว่าน่าจะเป็นวันสุดท้าย มีรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าคุณแบบดูคลิปผมแล้วกำลังสนใจหนังเรื่องนี้ ผมอยากให้คุณรีบไปดูนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว ผมกลัวไม่ทัน ผมก็เลยต้องรีบมาอัดคลิป และหนังเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ครับ ที่จะติด top 10 ในปี 2025 ครับ และนี่ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ ปีนี้ถ้าเกิดมันมีหนังที่น่าสนใจในกลางสัปดาห์ ผมจะมีคลิปรีวิวเพิ่มเติมนะครับ แต่ก็คิดว่าจะเป็นคลิปที่รีวิวสั้นๆ แบบคลิปนี้นี่แหละครับ ส่วนคนที่ดูมาแล้วคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับ ให้คะแนนเท่าไหร่ก็อย่าลืมบอกผมเลยนะครับ ส่วนคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ โอ้โห อย่างชอบเลยครับ